จอมขมังเวท จอมขมังเวทฉันนี่แหละคือจอมขมังเวท ปอบดำปอบดำของเขาตัวเล็กกลายเป็นปอบดำ ผีกระหังผีกระสือ ทำตัวดื้อเราต้องจัดการมัน เสียงกระหังเป็นลอยในฝันผีกระสือมันตามมาระวังหลังให้ดี จอมขมังเวททุกคนเกรงกลัวเกรงใจ ไม่กล้าเข้าใกล้ปอบดำทำตัวแกได้ใส่ เป็นไงเธอคาถามหาเวทสุดแรง แสงและกลับพุ่งมาฉันหายไปในเงา เสียงของความกลัว สะท้อนในจังหวะ สะเทศตัวถึงพลังแห่งฟ้าครองใจเรา พี่กระสือระวังตัวคุณดีๆเงานั้นมาเป็นไล่ตามดูสิใครที่หลบหนีแค่ท้าเชิญสัตว์เทพชั้นสูงคลายตัวในมนต์มืดหายไปไม่มีทางเจอ จอมขมังเวททุกคนเกรงตัวเกรงใจไม่กล้าเข้าใกล้ปอบดำทำตัวเกรใส่ เป็นไงล่ะเจอคาถามหาเวทสุดแรง แสงกลับพุ่งมาฉันลึกลับพุ่งไปทุกแห่งคาถาพลังตัวหายตัวในเงามืดแสงริบหรี่ในฝันร้ายที่เธอเจอ
ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ตัวติดบั๊กได้ลงมาจุติ เหล่าคนเล่นของและจอมขมังเวทต่างก็เรียกประชุมลับเพื่อที่จะตามหาท่านเทพคนใหม่มาเป็นประมุข ส่วนท่านตัวติดบั๊กก็กำลังยุ่งอยู่กับการทำบ้านใหม่ และเขาก็ได้รู้จักเหล็กไหลจากการบอกเล่าของช่างใหญ่ ส่วนปีศาจในป่าม่วงก็กำลังคลั่งออกอาละวาดดีดกันใหญ่ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ มารับชมได้เลย ใน จอมขมังเวทตัวติดบั๊ก EP 3 ตอน นักล่าเหล็กไหล
ขอบคุณสำหรับอาหารสูตรเด็ด ซอยจุ๊หอยทาก แมลงสาบชุบแป้งทอด แล้วก็เรื่องเหล็กไหลนะครับท่าน
ไม่เป็นไรหรอกนะถือว่าเป็นการเลี้ยงขอบคุณที่ท่านช่วยสร้างบ้านให้ข้า ข้าจะได้ไม่ต้องนอนในเล้าไก่แล้ววันนี้
ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้ว ข้าว่าท่านรีบเข้าไปนอนเถอะ ปิดประตูล็อกบ้านดีๆล่ะ อย่าออกมาเพี้ยนพ่านตอนกลางคืนนะ มีอะไรฉุกเฉินก็เชื่อมจิตไปหาข้าได้เลย
แล้วไอ้เชื่อมจิตนี่มันคืออะไรเนี่ย AI คุง
การสื่อสารระยะไกลผ่านจิตค่ะ ก็เหมือนการใช้โทรศัพท์ในยุคเรา
อ๋อขอบใจมาก ถ้าท่านมีเรื่องอะไรก็แวะมาบอกข้าได้ตลอดเลยนะ
เฮ้ ข้าเป็นคนเล่นของระดับสี่นะสัตว์ร้ายชั้นหนึ่งทำร้ายข้าไม่ได้หรอกถึงท่านจะมีเหล็กไหลเยอะ แต่ระดับคนเล่นของต่ำก็อาจจะสู้หุ่นปลุกเสกลำบากนะครับท่านระวังตัวด้วย
ท่านไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าอาศัยอยู่ในป่าตั้งแต่เด็ก พอจะมีวิชาติดตัวอยู่บ้าง พวกสัตว์ร้ายคนเล่นของอะไรพวกนั้นทำร้ายข้าไม่ได้หรอก
โอเค งั้นข้าไปก่อนนะครับท่าน
อะไรของมันวะนั่น บอกให้กูระวัง แล้วดูมันถือเหล็กไหลไปโชว์เขาสิ จะโดนปล้นกลางทางไหมวะนั่น
ได้เหล็กไหลมาเยอะขนาดนี้ วันนี้จะได้ลองวิชาใหม่สักที
มาแล้ว
อ้าวคนขาวสุชาติตื่นแล้วเหรอ สวัสดีครับนะชูชัยตื่นแล้วครับนะตื่นสายผมกลัวจะโดนนมนะเหมือนเมื่อวานนี้ครับนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ดีแต่เช้าเลยนะคนขาวสุชาติ ดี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 ขยันแบบนี้ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ท่านชูชัยขึ้นเงินเดือนให้20 หอย
ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีตอนเย็นครับพี่พรสวรรค์สวยขึ้นทุกวันเลยนะครับพี่
เดี๋ยวข้าล่ะ สวยเท่าพี่พรสวรรค์ไหม
พี่พรแสวงก็สวยขึ้นเหมือนกันครับพี่ สวยจนผมแยกไม่ออกแล้วคนไหนพี่คนไหนน้องเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่างั้นเดี๋ยวผมไปทำหน้าที่ก่อนนะครับพี่ลุยเลยน้องเริ่มมืดแล้ว อีกหนึ่งชักว่าวเดี๋ยวหุ่นปลุกเสกก็น่าจะออกอาละวาดแล้วแหละ
ท่านขุนเขาสุชาติจะเอาควายออกมาแล้ว
ไปฮานุฉันเรียกนาย
วันนี้ท่านขุนเขาสุชาติจะใช้ควายธนูตัวโปรดของเขาอีกแล้วสินะ005นี่สหาย005ท่านขุนเขาสุชาติไอ้เด้าของเจ้าจะใช้อัคราอัญเชิญแล้ว
ข้ารู้แล้วข้ารอดูอยู่ที่ข้าเข้ากะดึกเพื่อสิ่งนี้แหละ
อัคระอัญเชิญ
เสียงกระหังเป็นละลอยในฝันพี่กระสือตามมาระวังหลังให้ดี
เอาแล้วเขาจะปลุกเสกควายธนูแล้วข้าชอบดูมากๆฉากนี้
เวชาปลุกเสก
โคตรจ้าบโคตรเร้าใจ ข้าก็อยากมีควายธนูแบบนี้บ้างนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ชายอยากลองขึ้นมานั่งบนควายข้าดูไหมล่ะ
ข้าไม่กล้าขึ้นไปนั่งหรอกท่าน แต่ควายท่านใหญ่มากข้าชอบมาก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยแหละข้าปั้นมากับมือ
ขอข้าลองขึ้นไปนั่งสักครั้งได้ไหมครับท่าน ข้าอยากจะขี่บนหลังควาย
รอเจ้าฝึกให้ถึงคนเล่นของระดับ2ก่อน ถึงจะขึ้นมานั่งได้ ปีศาจปลุกเสกเริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวข้าไปทำงานก่อน
เชิญเลยครับท่าน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับ
มิติจำศีลณสวรรค์ชั้น9
หนงศักดิ์ธนศักดิ์เมื่อเกาะมหาเวทถูกทำลายแล้วข้าคิดว่าคืนนี้ปีศาจชั้น10จะออกอาละวาดแน่ๆเพราะฉะนั้นเอาข่าวนี้ไปบอกให้ทุกคนเต็มตัวธนงศักดิ์ถึงเจ้าจะบรรลุขั้น9ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยแต่เจ้าก็เป็นร่างที่ไม่มีเหล็กไหลแต่กำเนิดเมื่อเกาะมหายันถูกทำลายแล้วปีศาจก็จะมีพลังมากกว่าเดิม10 เท่าข้าเกรงว่าเจ้าจะรับมือปีศาจตั้งแต่ชั้น5ขึ้นไปไม่ไหวงั้นเจ้าไปช่วยพวกคนเล่นของชั้น1 2 3 4แล้วกัน
น้อมรับบัญชาการครับจิ๊บจิ๊บ
ส่วนเจ้าธนศักดิ์ เหล็กไหลทั่วร่างตั้งแต่กำเนิด คนเล่นของระดับ9เจ้าเป็นอาวุธชั้น5 6 7 8แล้วกันส่วนชั้น9นี้ข้าจะเป็นคนดูแลเอง
ท่านอยู่ชั้นเก้าคนเดียวจะรับมือไหวเหรอครับปีศาจ10 ดาวก็เท่ากับจอมขมังเวทขั้นสองแล้ว
มึงห่วงตัวเองก่อนเถอะไอ้ห่ามึงคิดว่าแต่ท่านจอมขมังเวทข้าพเจ้ามี
ไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้ากำลังฝึกร่างแก้วข้าฝึกร่างแก้วสำเร็จข้าก็จะบรรลุจอมขมังเวทขั้น3
ถ้าเขากระจอกก็คงไม่บรรลุขั้นจอมขมังเวทดอกไอ้โง่
รู้สึกเหมือนโดนด่ายังไงก็ไม่รู้ พอพอพอเลิกเถียงกันได้แล้วรีบแยกย้ายไปช่วยเจ้าลัทธิแต่ละชั้นเถอะ
ฉันจะไปชั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เลยครับทิปจิ้วมีนะที่กูรู้มาก่อนว่าท่านผู้นั้นอยู่ชั้นหนึ่งไม่งั้นกูไม่ยอมลงไปดอก
ณใจกลางป่าม่วง เนื่องจากของมหายันถูกทำลายเหล่าหุ่นปลุกเสกที่โดนกดพลังไว้ พลังก็เพิ่มขึ้นเป็น10 เท่า ทำให้เหล่าหุ่นปลุกเสกดีดกันใหญ่คนเล่นของที่ว่างจากการก็เอาหุ่นปลุกเสกของตัวเองมาตีกันเล่นเพื่อทดลองวิชาของตัวเอง
เกาะมหายันคงถูกทำลายไปแล้วสินะได้เวลาเอาคืนไอ้พวกจอมขมังเวทพวกนั้นแล้วฮ่าฮ่าฮ่าคนปลุกเสกของข้าจงตื่นขึ้นเถิด
ส่วนคนเล่นของระดับสูงที่รับงานสายดำมาจากนาย ต่างก็พาหุ่นปลุกเสกของตัวเองไปจัดการเป้าหมายที่ได้รับ เพื่อที่จะได้ไปแลกรางวัลเป็นหอยเงินหอยทอง
หุ่นปลุกเสกระดับ7
ได้เวลาทำงานแล้วโว้ย โอ้ยขี้เกียจจังโว้ย ขอโทษทีครับพี่ วันนี้หุ่นปลุกเสกมันดีดอะไรก็ไม่รู้ วิ่งมาเร็วมาก ขอบคุณที่ช่วยกันไว้ให้ครับพี่ ปกติมันไม่คึกขนาดนี้ วันนี้ผมดูเบาไปหน่อย
เดี๋ยวพี่คอย support น้องเองน้องลุยเลย
ท่านพรแสวงเขารู้ได้ยังไงวะสหาย005ว่าหุ่นปลุกเสกจะวิ่งมาทางนี้
พลายกระซิบไงล่ะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรอก ต้องมีวิชาดวงตาหมา ถึงจะมองเห็น
ธนูจะหมอบมา ลูกธนูไฟ
ช่วย ท่านนี่ ฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก
งั้นลองรับลูกนี้ไปซะ
ยิงอะไรของมึง
รับลูกนี้ไปซะ
เฮ้ย
นี่เน่
ตอนที่ฮ่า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 
นี่เน่ เอาลูกนี้ไปซะเอาลูกนี้ไปลูกนี้ด้วย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ลูกนี้ลูกนี้รับไปซะรับไปซะ
ลบแบบดิจิตอล ลบแบบดิจิตอล พอได้นะไอ้ชิบหายกูปวดคอ
และอีกมุมหนึ่งของโลกชั้นหนึ่งณหมู่บ้านของผู้ตานี้ท่านตัวติดบั๊กก็กำลังดีใจที่เพิ่งจะได้บ้านหลังใหม่และเขาก็ได้เข้าไปในป่าลึกเพื่อไปหาไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์
พูดตานีผีตานีผีตานีอยู่ไหนเนี่ยผีตานีมาช่วยข้าหน่อยผีตานีอะไรวะเนี่ยหญ้าที่ข้าเพิ่งปลูกใครมาขุดหลุมเล่นวะเนี่ย ไม่น่าเลยเจ้าผีตานีน้อยข้าเข้าไปหาไม้ในป่าแป๊บเดียวเองนอนหุ่นปลุกเสกข้าตายไปซะแล้วใครมาช่วยฝังให้มันเนี่ยขอบคุณมากสาธุ99สาธุ99
ฝังอะไรของท่านข้ายังไม่ตายซะหน่อย นี่มันหลุมหลบภัยของข้า
อ้าวแล้วทำไมเจ้าไม่เข้าไปนอนในบ้านดีๆ
ถ้าคืนนี้หุ่นปลุกเสกออกมาแล้วว่าบ้านที่ท่านเพิ่งสร้างใหม่ ถ้าท่านไม่ได้กางเกาะมหายัน เวลาไม่เกินครึ่งชักว่าวพวกมันก็พากันทุบพังจนหมดแล้วเจ้าค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวข้าจะทำเตียงหลุมให้กับเจ้า
และเตียงหลุมนี่มันคืออะไรเหรอเจ้าคะนายท่าน
เจ้าตื่นมาช่วยข้าทำก่อนเถอะ ดีกว่านอนแบบนี้เยอะ
ได้เลยเจ้าค่ะ
มันทำอะไรของมันวะ
ทุบบ้านเล่นละมั้งข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนคนรั่ว เจ้าเฝ้าดูมันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปธุระแป๊บนึง คงไม่ได้เชื่อมต่อสักพัก ดูจากการที่มันเอาเหล็กไหลออกมาเยอะขนาดนี้ แสดงว่ามันเป็นผู้ใช้เหล็กไหลขั้น10แน่ๆถ้าเราแย่งเหล็กไหลของมันมาได้ พวกเรารวยแน่นอน เดี๋ยวข้าจะหยุดเชื่อมต่อสักหนึ่งชักว่าวนะ เจ้าช่วยดูมันให้ข้าไปก่อน
โอเคได้เลย อีกหนึ่งชักว่าวเจอกันข้าก็เริ่มจะปวดขี้แล้วเนี่ย
เป็นไงชอบไหมผีตานี้นอนพอดีตัวไหม
ชอบมากเลยค่ะนายท่าน นอนพอดีตัวเลยค่ะ
ทีนี้ก็เหลือแค่หมอนกับผ้าห่มสินะ แล้วข้าจะไปเอาผ้าห่มนุ่มๆมาจากไหนวะเนี่ย
นายท่านยืนคิดอะไรอยู่เหรอคะ นายท่านอยากจะให้ข้าช่วยอะไรก็บอกข้ามาได้เลยนะคะ
เตียงก็ทำเสร็จแล้วแต่ข้ายังขาดที่นอนนุ่มๆหมอนแล้วก็ผ้าห่ม
ท่านหมายถึงหุ่นปลุกเสกผีผ้าห่มใช่ไหมคะ
เฮอะไรหุ่นปลุกเสกผีผ้าห่มของเจ้าเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ
ได้เลยค่ะท่าน ว่าแต่อาของท่านเป็นอะไรเหรอคะ
ตาก็เป็นผัวของยายไงล่ะ เจ้านี่ก็ถามอะไรแปลกๆ ว่าแต่ไอ้ผีผ้าห่มที่เจ้าพูดถึงอ่ะมันคืออะไรเล่าให้ข้าฟังสิ
ตำนานเขาเล่ากันว่า มันเป็นหุ่นปลุกเสกที่มีพลังจอมขมังเวทขั้น3เจ้าค่ะเล่ากันว่าได้มีเหล่าหุ่นเล่นของระดับ4 8คน8ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ไฟฟ้า ความมืด พลังจิตและก็พืชได้พากันรวมตัวกันอัญเชิญสัตว์ร้ายข้ามมิติ และใช้หุ่นผ้าห่มเป็นล่านสถิตให้กับสัตว์ร้ายที่มาจากนอกโลกก็พวกสัตว์ร้ายชั้น10นั่นแหละเจ้าค่ะ เนื่องจากปีศาจร้ายนั้นสิงอยู่ในผ้าห่ม เขาก็เลยเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่าผีผ้าห่มค่ะ ถ้าเราสามารถฆ่ามันได้ของวิเศษก็จะตกค่ะ
ถ้าเราฆ่ามันตายของก็จะตกเหมือนในเกมใช่ไหม
ถ้าท่านฆ่ามันตายก็จะได้ผ้าห่มเจ้าค่ะ
อ้าวเขี้ยวกุด
เจ้าไอ้กุดแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าจะตะโกนเสียงดังทำไมเนี่ยก็แค่เขี้ยวกุด
ผีผ้าห่มมันเก่งไปมันเก่งไป ข้าตายแล้ว
ผีและหงอะไรของเจ้ามองดีๆนั่นมันเขี้ยวกุดแต่เดินดีนางหนูง่วงก็เข้าไปนอนในบ้านดีๆ
ผีผ้าห่ม ผีผ้าห่มผีผ้าห่มออกอาละวาดแล้วท่านจอมขมังเวทท่านรีบหนีไป
นี่น่ะเหรอผีผ้าห่มที่เจ้าพูดถึง เออว่ะพอมองดีๆตัวมันทำมาจากผ้าห่มนี่ว่า เฮ้เจ้าผีผ้าห่มข้าขอปีกเจ้าสักอันได้ไหม ข้าจะเอามาทำเตียง
<laughs> มีปัญญาเจ้าก็มาเอาไปสิลูกไฟวิญญาณ
เหล็กไหล เปลี่ยน ยิง
เออกูโดนอะไร
อ้าวนัดเดียวตายนะ อ้าวเฮ้ยของตกจริงๆด้วยวันที่เราตีบอสในเกมเลย เดี๋ยวของอะไรตกเยอะแยะวะเนี่ย เอาแค่หมอนกับผ้าห่มก็พอแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วจะได้นอนเตียงนุ่มๆแล้วเรา เดี๋ยวทำเพิ่มอีกสัก4 อันดีกว่าจะได้เอาไปฝากไอ้พวกนั้นด้วย
ผีผ้าห่มถูกปัดเป่าแล้วพวกเราเตรียมรับแรงกระแทกอาคมกำลังสะท้อนกลับรีบตั้งค่ายกล เกาะมหายันแปดทิศ
เกาะกระโหลกหัวดอ สำนักมืดติดตือ หลวงปู่มหามุนี หัวหน้าสำนักมืดติดตือจอมขมังเวทขั้น3
ว่าไงพูดหนูตะเภาเหล็กไหลที่ข้าให้ไปหามาได้มาหรือยัง ไอ้หนูตะเภาไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง
ขอโทษด้วยครับท่านปู่มหามุนี พวกเราเจอเหล็กไหลแล้ว แต่พวกเรา8 คนก็เอาชนะมันไม่ได้ครับ
เลี้ยงเสียข้าวสารจริงๆไปเอาขี้พระบิดามาให้พวกมันกินรักษาตัวไปเจ้าบอกที่อยู่มันมาข้าจะไปจัดการมันเอง
มันอยู่ที่ชั้นหนึ่งที่หมู่บ้านพูดตานีครับท่าน
นรสิงห์ เป็นไงบ้างนรสิงห์โง่พ่อเข้าชั้นเก้ามาไม่ได้100 กว่าปีคิดถึงป๊าป๊ามั่นไหมฮะ ถึงสักทีชั้นหนึ่ง นี่สิมะหมู่บ้านพูดแต่มีคนออกมานรสิงห์โลกการโลก ไอ้หมอนี่แน่เลยถือเหล็กไหลเต็มมือไม่เกรงกลัวแบบนี้ผีผ้าห่มเนี่ยเอาชนะมันไม่ได้มันคงไม่เกรงกลัวอะไรในชั้นหนึ่งนั่นแหละร่างกายเราในตอนนี้อาจจะเอาชนะมันไม่ได้ เราต้องแอบไปขโมยเหล็กไหลมันจะได้ใช้ร่างเหล็กไหลได้เต็มที่แค่นี้ก็ไม่มีใครสู้ข้าได้แล้ว เหล็กไหลลูกคอรอข้าแป๊บ อาจารย์ แล้วฉันจะกระโดดทำไมวะเนี่ย ดูเหมือนจะสร้างก่อมหายันคลุมบ้านหลังนี้เอาไว้สินะไม่ธรรมดาจริงๆไอ้หมอนี่เพราะแค่นี้กันไม่ให้ฉันเข้าไปไม่ได้หรอกนะ วิชาขอมดำดินอาจารย์
ว่าไงหนูข้าเห็นตามข้ามาตั้งแต่บ้านพูดตานีแล้ว เจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไง
เสียงเป็นอะไรวะเอาน้ำมะนาวสักถ้วยไหม
เออได้ก็ดีกำลังเปรี้ยวปากเลย
ฮ่าฮ่าไอ้หมอนี่รู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วสินะว่าข้าตามมาสมกับที่มันเอาชนะผีผ้าห่มได้จริงๆจะประมาทมันไม่ได้เลยได้ข่าวว่าเจ้าเป็นช่างทำอาวุธเหล็กไหลไม่ใช่เหรอขอข้าดูเหล็กไหลของเจ้าหน่อยสิวันนี้ดีไหมหนูโสโออวดแบบนี้ต้องมันรู้ขั้นจอมขมังเวทแล้วแน่ๆอย่างน้อยก็ขั้น3เท่าข้าถ้าไปสู้กับมันตรงๆแบบนี้เอาชนะมันไม่ได้แน่ๆ
พอดีเลยข้าเพิ่งได้เหล็กไหลมาใหม่เยอะเลยอยากจะลองวิชาใหม่พอดีสีสาวงามตั้งค่ายกล
มาแล้วจ้าผัวขาอาจารย์ น้องวิวหน้าขาวมาแล้วจ้าอาจารย์ สาวงามคนที่สามมาแล้วจ้า ตีลังกากับหนัง ฮ่า เออ นมกู
เอานั่นนะคอหักไปแล้ววะนะ
ฮ่าฮ่าข้าไม่เป็นไรหรอก ม้วนหน้าชู
ค่ายกลสีทิศพิชิตหัง ไม่มีโอกาสได้ใช้วิชานี้สักทีวันนี้ในที่สุดข้าก็มีเหล็กไหลเพียงพอแล้วแถมมีหนูทดลองให้มาลองวิชาถึงบ้านด้วย
รีบใช้เหล็กไหลสักทีเถอะไอชิบหาย
วงแหวนนากาลาอัญเชิญ
หน่อยแน่คิดจะเอาแค่เสียวงแหวนมาชนะข้าแล้วโดถูกข้าจริงๆ
เหล็กไหล
ซ่อนอยู่หลังบ้านนี่เองเหล็กไหลของข้า
พรเหล็กไหล
มีเยอะขนาดนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิมาเลยเหล็กไหลลูกรักของข้ามาตีตรงกระบาลพ่อเลยลูกรัก
ไม่ถูกสิไอ้หมอนี่มันยิ้มทำไม จบแล้วไม่ต้องฝันให้เสียเวลาเลย
ใช่ดูดเหล็กไหล
ฮะนี่มันวิชาต้องห้ามดูดเหล็กไหล
อร่อยจังเลยหวานเจี๊ยบเหล็กไหลสดใหม่อร่อยจริงๆ
เรื่องนี้มันนักล่าเหล็กไหลทุกคนรีบหนีไป
นายเหล็กไหลมาประมาณ8 ส่วนแล้วเราฮ่าฮ่าหวานเจี๊ยบเหลือแค่2 ส่วนเราก็จะได้ร่างเหล็กไหลสมบูรณ์แล้วทำไมเหล็กไหลมันหาง่ายขนาดนี้ครับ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 ข้านี่แหละมนุษย์เหล็กไหล
ทุกคนหนีไป ข้าเคยเห็นไอ้หมอนี่มาก่อน
ท่านรีบหนีไปไม่ต้องห่วงพวกข้าเพราะพวกข้าเป็นมวย ถีบซ้ายถีบขวา ถีบยอดหน้าสักทีสิซับโซ
ขอสักทีเถอะ
ทำน้องสาวข้าเหรอรู้ไหมว่าข้าน่ะเป็นมวยนะ
นี่แน่เป็นมวยเหรอ
อย่าให้ข้าต้องโมโห
นี่แน่
พี่วิวหน้าขาวมาช่วยละจ้า
มีดบิน
ลมแบบดิจิตอล
ต่อยแบบดิจิตอล
อย่าทำร้ายเมียข้านะโว้ยวงแหวนอัคระอัญเชิญลง เสริมความเร็ว5 เท่า
ดูถูกข้าอีกแล้วใช้แค่5 วงแหวน
วิ่ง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  เมียจ๋าข้ามาช่วยแล้ว
อะไรของมันวะ คิดว่าจะหนีฉันพ้นแล้ว มนต์ปลุกเสกของข้าจงเปิดขึ้น ตามไปจัดการพวกมันอย่าให้หนีรอดไปได้
สามีท่านบรรลุขั้นห้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้นี่แหละ
โคตรจ้าบเลยที่รัก โคตรจ้าบ โคตรจ้าบ
กำลังสนุกเลยสิ และจะเป็นยังไงต่อ เขาจะหนีพ้นหรือไม่ ติดตามชมได้ใน จอมขมังเวทตัวติดบั๊ก EP 4 ตอนป่าม่วง เมื่อหุ่นปลุกเสกข้าง จนคนเล่นของระดับ3ระดับ4ต้านทานไม่ไหว แล้วยังไง ใครจะมาช่วย รอติดตามกันได้เลย
จอมขมังเวทคนเกรงกลัวเกรงใจ ไม่กล้าเข้าใกล้ปอดดำทำตัวแกได้ใส่ เป็นแม่เทคาถามหาเวทสุดแรง แสงและกลับพุ่งมาฉันหายไปในเงา เสียงของความกลัว สะท้อนในจังหวะ